นู่นนู่นมองกล้องมองกล้อง
ยุคโควิด มาถ่ายนี้
ฮะ
ถ่ายหน่อย เอาสวยๆนะ
บ้านสาวโสดนะฮะสี่สาวเนี่ยฮะ
เอาสีสาวสาวโสด เกิบหาย เมื่อกี้ถอดเกิบเกิบหาย
เออเลยเหรอ
ใส่เกิบ
ถามว่าอยู่กับใคร มันบอกเออ
ตัดที่หลัง
ไม่น่ามันบอกว่าไม่ต้องมา
โอ้ย
เอาแม็กออกเลย
นี่ออกแล้วเนี่ย
ตามลงกันตะก้อนกับเป็นยังซี่ล่ะ
อย่ามาแซวโอ้โหเห็นว่าพี่โผคนยุบอะนะ แล้วดีนะ
พอพระกินแล้วเราก็ฉันกันเอ้ย พระฉันแล้วเราก็กินกันนะฮะ คุณยายอายุ 90 แล้วนะครับ
อย่าลืมลูกหลานแล้วกันว่าลืมได้ดี
ยายอายุ 90 แล้วยังวิ่งได้อยู่นะฮะ แข็งแรงครับ เพราะกินปลาร้ากับข้าวเหนียวเท่านั้นนะฮะ
อย่าผัดเนาะ
ควันก็ยังแข็งแรงอยู่เพราะกินหมากนะฮะ
น้ำไปกินมา
แขวบรนจักแซ่เซ่นะฮะ
เต็มบัดเลยเต็มเหงือก
คงเหลือ
แล้วของเกมันดีนะ
แมน
คือกันผมคือกันผม
ว่าของซื้อสิท่อของ
โอ้ย
โอ้ยของใหญ่ไม่ยาวกว่า ยาวไม่บางของแก่มันนำไม่อะไรก็มีสั้น
ยังไม่
ไอ้เรื่องเพ่นนี่ไปหวาน
บ่ตายง่าย
เหมือนกัน
กัน
เออ
อ้วนจังเลยก็รอหมูนี่ก็ได้
เขาจำหนูไม่ได้
ไอ้เนี่ย
ใครสิไปจำได้
ไอ้กว่าน่ะ
เออใครขึ้นจังไดก็รอ
โควิดง่ายโควิด
ลองเอาเงินให้เบิ่งแน่โอ้ยหล่าตัวเนี่ยจำได้ปัญญัง
ถาม
ยาบ้านไข่บ้านจิ๊บก้อย
ขวานะไปขวานะไปขวานะ
จังว่านั่นล่ะมันก็
เขาไม่อ้วนเนาะ
อ้วน
ได้ครับ เราจะตำนี่เตรียมรถด้วย
ของเปลวไม่มา
ไม่มีใส่น้ำไปแล้ว ใส่ในที่ ตัวดินสอครับ
บันไดเนี่ยบันได
ประตูก็ได้
บันไดบันได
ป้ายไม่ถึง
ทำป้ายสูงก็ไม่ได้
ไปปะ
เนี่ยดีกว่าเนี่ยคือจะได้รู้ด้วย
เราบอกคนหนึ่งนะ
บอกแล้วบอกแล้ว คุณเตรียมแล้วไปส่งน้ำได้
ช่วงไหน
บ่อนบก เฮ้ยบอก เดี๋ยวพาไป
ขึ้นลำบาก ขึ้นสูง
เสร็จ
ครับ
ร่ำรวย
รถ
รถประจำนะครับนะครับรถประจำ